สวัสดีครับวันนี้จะมาสอน อันนี้นะครับ คือกระตุกนะครับ เราเข้าไปในแอป CapCut เลยครับอันนี้ใช้แอปเดียวจริงๆครับ ต่อไปก็กดเข้าไปนะครับ แต่ของผมมันอาจจะเป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปที่โปรเจกต์ใหม่นะครับ ไปหารูป แล้วก็ กดตรงนี้เลยนะครับ ถ้าใครอยากได้กระตุกแรงๆนะ นี่ครับแล้วก็กดตรงนี้ ไม่ใช่ ลบก่อนครับ ตรงนี้ใช่ไหม นี่ ก็ให้กดตรงที่แก้ไข นี่นะครับ ให้กดตรงที่ แก้ไข ให้กดที่วิดีโอแล้วกดคัดลอกครับ ครั้งแรกเราจะเอาเป็น นี่ครับ เอาทุกคนอยากได้เท่าไหร่ก็ได้นะครับ อย่างผมเอาที่ สองจุดห้า นะครับ แล้วก็ ส่วนอีกอันเอาเป็น สี่ ห้าจุดห้า นะครับ แต่ต่อ ไม่ใช่ไม่ใช่ผมผิดครับ ก็คือตรงนี้เอา ห้าจุดห้า นะครับ อ่ะ เลื่อนลงมาหน่อยนะครับ เมื่อกี้หก ให้กด ห้าจุดห้า นี่ไงครับ แล้วก็ให้กด สองจุดสี่ ไม่ใช่ สองจุดห้า นะครับ อ่า ผมก็จำผิดเหมือนกัน ใครบอกว่าจะ เอา สองจุดอะไรบอกผมด้วยนะครับ นี่ครับ สองจุดห้า เลื่อนลงมาอีก นี่ครับ ให้มันมาถึงตรงนี้แล้วก็ลบตรงนี้ไปเลยครับ แล้วให้ เราไปบันทึกวิดีโอ ไปไปเพิ่มเสียงใน เนี่ยครับ มันจะเป็น ธรรมดาอยู่นะครับ แล้วก็ให้ทำแบบนี้ นี่นะครับ นี่ครับ ให้กด นี่นะครับ นะครับ กด ไปครับ แล้วก็ นี่ครับทำแบบนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ เพราะว่ามันเป็นอะไรไม่รู้ครับ
ไม่ไปแล้วนะครับ เพราะว่าถ้า
นี่ครับ
เกิดอุบัติเหตุอะไรแล้วเนี่ย คนจะพา
ใครอยากได้กระตุกเบาๆ
ลำบากคนอื่นอีก ไปต่อครับ ไม่ไหว ไม่ได้อันตราย ดูดิแค่ทางขึ้นตรงนี้ก็ต้องระวังนะบีมระวังก้าวพลาดนะตกที่เจ็บเลย
นะครับ นี่ครับ ก็ทำแบบนี้นะครับ
ไปเดี๋ยวเราไปไหว้พระกัน
นี่ครับ
โอเคเดี๋ยว
ทำแบบนี้นะครับ มันก็จะประมาณนี้นะครับ
โอเค เดี๋ยวเราก็จะกลับบ้านกันแล้วนะ ลากันไป กำลังจะตกดินที่วัดถ้ำแก้วกาญจนาภิเษกนะ
แล้วก็ ใครอยากได้เท่าไหร่ก็เอานะครับ
สวยงามสำหรับคลิปนี้ ก็ต้องลาไปก่อน
ทางผมก็จะเอา
ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ
นี่นะครับ ดูนะครับมันก็ได้ประมาณนี้นะครับ
ทำบุญที่วัดนี้ด้วยนะ ใช่ ชีวิตมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต
ผมว่า นี่นะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะสอนกระตุกไปข้างซ้ายนะครับ นี่นะครับ นี่ครับทำแบบนี้นะครับ ผมไม่เอาละกระตุก ให้ไปข้างซ้ายเลยครับ ให้ทำแบบนี้นะครับ นี่ครับทำแบบนี้ นะครับ ต่อไปเรื่อยๆเลยครับ นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ
แม่บีน้องบีมอยู่กันที่โรงแรม
ไปเรื่อยๆเลยครับ
แกรนด์มิลาดบีช
แบบนี้ครับมันก็ได้ประมาณนี้
โอ้ยาวนะชื่อ
นี่ครับ
นี่ห้องพักที่เราจองนะครับ
นี่ครับ
หน้าออกทะเลนะครับ ว้าว
ทำแบบนี้
มีสวนน้ำนะที่เนี่ย เดี๋ยวเราจะลงไปถ่ายบรรยากาศข้างล่างให้ดูเออ บีม
นี่ครับ
แล้วบีมหาย
แบบนี้เลยนะครับ นี่ แล้วก็ นี่นะครับ
เมื่อกี้บ่นจะเล่นซ่อนแอบ
นี่
โอเคเด็ก
นี่ครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ
ๆอ่าไปเล่นกันเองไม่ได้นะ
ทำแบบนี้ ดูนะครับอันนี้ครับ
โอ้โห ไม่น่าจะมุดไปได้หรอก
ใช่แบบนี้ใช่ไหม
ห้องน้ำอ่ะห้องอาบน้ำอ่ะ
ก็ให้เลื่อนไป เลื่อนกลับครับ ก็เลื่อนไปนะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยครับให้มาร์กจุด นะครับ ก็ก็ อันนี้สอนสำหรับคนที่ทำไม่เป็นนะครับ ก็ ทำแบบนี้ครับ ก็เลื่อนไปนะครับ นะครับก็ มาตรงนี้นะครับ นี่ครับถ้าใครอยากได้จุด จุดเยอะๆก็ เพิ่มจุดก็ได้นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับ ก็ นี่ครับ นี่ครับ เอออย่างนี้ นี่ครับ นี่ครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แบบนี้ครับ ให้เรากดที่แบ่งแยกตามคลิปวิดีโอ คลิปเลยนะครับ นี่ครับทำแบบนี้เลยครับ ที่เรามาร์กตามจุดนะครับ ที่เรามาร์กตามจุดเลยนะครับ ให้เรากดแบ่งแยกนะครับ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
ช้างหรือตัวอะไรเสือสิงโต เสือเหรอเขาเข้าใจทำเนอะดูดิ ไปครับเดินกันต่อ อุ้ยนี่สไลเดอร์ เนี่ยใช่เปล่า หยอกหยอกหยอก เขาเขาจะทำทางลงมั้ง โอ้นี่ไง ดีนี่ไงสระไว้ไอ้สไลเดอร์ที่เห็นอะที่มันยาวๆอะอ๋อ อ้าวมันมีหลายช่วงนี่ สำหรับคนเล่นน้ำ
เนี่ยครับมันจะเป็นแบบนี้นะครับ ก็ให้เรา กดตรงที่แบ่งแยกทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับ ตามจุดที่เรามาร์กไว้นะครับ นี่ครับ อย่างผมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ นี่เลย มาร์กให้ตรงกลางนะครับ นี่ครับถ้ามาร์กถึงตรงกลาง มันจะสวยมากเลยครับ แต่เราต้องตั้งใจมาร์กนะครับเพราะว่าการมาร์กนี่เป็นการนี้ ก็คือเป็น นี่ครับก็จะ ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นี่ครับแล้วก็ แบ่งแยก ทำแบบนี้เลยนะครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ใครอยากได้เหมือนผมนะครับกดภาพสะท้อนแบบนี้ครับ นะครับ นี่ครับ นี่ครับแล้วกดตรงแก้ไขนะครับ กดตรง นี่ครับ แล้วก็ข้ามไป อันหนึ่งนะครับ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับ นี่ครับ นะครับ ผมว่า ใครอยากเพิ่มเติมเพิ่มก็ได้นะครับ
ทำให้เป็นรูป
นี่ครับ
อ๋อต่อเป็นรูป
ผมว่าเอา อืมดีผมบอกว่าเอาธรรมดาดีนะครับ
ป่าแล้วใครเป็นคนเลี้ยงก็ดีไง
แต่ผมขออนุญาตทำก่อนนะครับผมจะไม่พูดอะไรนะครับ
คืออะไรลองเปิดดิหมุนหมุน ไม่แน่ใจมันหมุนยังไง เออมันออกไม่ได้อะ นึกว่าหมุนแล้วบอลจะหล่นลงมา อ่ะตอนนี้เราเดินเลาะมาตรงริมทะเลครับหลบหลบสติงเกอร์หน่อยนะครับ ระวังระวังนะครับ ถ้าร้อนก็วิ่งเข้าไปได้เลย <laughs> ไปดูบรรยากาศริมทะเลกันครับ โอ้ตอนนี้ยังร้อนอยู่เลยครับ แดดเปรี้ยงเปรี้ยงเลย